บะหมี่หมูแดงค่ะเพื่อนๆ วันนี้ฝนตก อยากกินบะหมี่หมูแดงแบบน้ำซุป อยากกินน้ำซุป เป็นบะหมี่บะหมี่หมูแดงแบบแห้งนะ แล้วก็ให้เขาแยกน้ำมาต่างหาก แล้วมาซดน้ำซุปเอาทีหลัง น่ากินมาก เจ้านี้กินประจำ เจ้าตังกวย ตรงลาดตรงลาดพร้าวร้อยหนึ่งนี่เอง เจ้านี้เขาอร่อยค่ะ เส้นบะหมี่เขาก็อร่อย บะหมี่หมูแดง น้ำซุปร้อนๆค่ะเพื่อน ฝนตกอย่างนี้กินบะหมี่หมูแดงกันค่ะ ชุ่มชุ่มชุ่มเลยซดน้ำซุป อืม ดูซดน้ำซุปร้อน น้ำซุปร้อนซดโอ้ย อยากให้เพื่อนได้กลิ่นบะหมี่หอม หอมกระเทียมเจียว บะหมี่เจ้านี้อร่อยค่ะ